ตรงนี้คือเอ่อสถานีขนส่งผู้โดยสารขนาดเล็กเลยครับจตุจักรนะครับทุกคนแล้วก็ฝั่งตรงข้ามด้านนู้นอันนั้นจะเป็นหมอชิตนะครับถ้าสมมติใครมาก็ตามเนี่ยจากหมอชิตนะครับเดินข้ามสะพานลอยแล้วก็ตรงมาฝั่งนี้ได้เลยนะครับนี่เลย ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ด้านในแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปเดินดู ทั้งสี่อาคารเลยนะมันจะมีอาคาร A B C D แบบนี้นะครับ นี่เลย เดี๋ยวเดินไปตรงไปด้านนู้นก็จะเป็น อาคารที่เป็นแบบ ร้านข้าวนะครับเป็นร้านข้าวมีเซเว่นอีเลฟเว่นอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็มีห้องน้ำเอ่อ ดูบรรยากาศ อันนี้ก็ นี่เลยเป็นอาคาร A นะครับ นี่อาคาร A เนี่ยบรรยากาศของอาคาร A ในศูนย์อาหารนะครับ มีศูนย์อาหารอยู่ด้านข้างด้วย สามารถที่จะมากินข้าวอะไรต่างๆตรงนี้ได้นะครับ ศูนย์อาหารเล็กๆอยู่ด้านนี้อันนี้เป็นห้องน้ำนะ ศูนย์อาหารห้องน้ำเดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นด้านนู้นจะมี เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ศูนย์อาหารหนึ่งตรงนู้นก็เป็นศูนย์อาหารที่สอง นี่ด้านนี้ ด้านนี้เซเว่น แล้วก็ยังมีศูนย์อาหารที่สองอยู่ฝั่งด้านนี้อีกนะครับ อืม นี่เลย นี่มีศูนย์อาหารถ้าใคร ถ้าใครเอ่อกินตรงนั้นแล้วโต๊ะเต็มอะไรอย่างเงี้ยครับมาตรงนี้ได้เนี่ยศูนย์อาหารที่สอง ก็จะมีร้านข้าวอะไรต่างๆนานาเยอะแยะเลยนะครับทุกคนแล้วก็มีห้องน้ำอยู่ด้านนู้นด้วยมีที่นั่งพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่เวลาที่ซื้อตั๋วเสร็จเรียบร้อยเราจะต้องมาขึ้นรถด้านหลังนะครับเดินทะลุไปด้านหลังเนี่ยก็จะมีแบบรถแต่ละที่จอดเขาจะมีเลขลำดับไว้ให้แบบมีหนึ่งถึงอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นตัวเลขเยอะๆสมมติว่าเราได้ลำดับที่ห้าสิบแล้วก็เดินหาเลขห้าสิบว่าอยู่ตรงไหนรถก็จะจอดอยู่ตรงนั้นนะครับ ในบรรยากาศ มีเซเว่นอีเลฟเว่นตรงนี้ด้วย มีดิบัตมีห้องน้ำเยอะแยะเลยนะเดี๋ยวเราจะพาเดินย้อนกลับไปดูอาคาร A B C D มันก็จะแบ่งเป็นแต่ละภูมิภาคนะทุกคนแต่ว่าป้ายเขาน่าจะเอาออกไปอะแต่ก่อนมันจะมีบอกว่าอาคาร A มีไปที่ไหนบ้างอาคาร B C D น่าจะอยู่ฝั่งด้านนู้นด้าน ฝั่งตรงข้ามกันเลยอะมันน่าจะมีป้ายเหลืออยู่นะ อันนี้เป็นบรรยากาศของ คิวรถนะครับด้านในคือด้านในอ่ะมันจะเป็นแบบเป็นเคาน์เตอร์จำหน่ายนะแล้วก็จะมีบอกว่าแบบแต่ละเคาน์เตอร์เขาขายตั๋วไปที่ไหนบ้างนะครับแล้วแต่ว่าเราจะไปที่ไหนแล้วก็ไปเดินดูป้ายหรือว่าสอบถามเขาได้นะครับนี่อาคาร A แต่เขาไม่ได้บอกนะว่าแบบอาคาร A ไปที่จังหวัดอะไรบ้างต้องเข้าไปด้านในนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะแปะป้ายไว้ให้ดูนะครับว่าเนี่ยอาคาร A ไปที่ไหนบ้างนะครับ อันนี้อาคาร A เนี่ยก็จะไปตามลำดับ จังหวัดประมาณนี้นะครับ ไปดูอาคาร B นะครับ นี่คืออาคาร B เนี่ยก็จะเป็นแบบอาคารตึกเล็กๆเหมือนกันนะมันจะมี A B C D เรียงกันเลย อันนี้อาคาร B ด้านในก็จะมีเป็นที่ขายตั๋วเดินทางไปแต่ละจังหวัดนะครับ อันนี้ก็จะว่าเป็นสถานที่ที่เดินทางของอาคาร B ประมาณนี้นะครับ อ่าตรงนี้มีอ๋อนี่ไงเขาจะมีแบบจำหน่าย เขาจะมีป้ายตรงนี้บอก สินค้าเป็นตะเลตตรงนี้เป็นเอ่อร้านกาแฟนะครับ แล้วก็มีจุดนัดพบ ตรงนี้เป็นจุดนัดพบนะครับแล้วก็จะมีตู้น้ำอะไรเนี้ยให้เรามานั่ง ดื่มเครื่องดื่มได้อันนี้เป็นอาคาร C นะครับ จังหวัดที่จะเดินทางก็ประมาณนี้นะครับ อาคาร C นี่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูตรงบริเวณอาคาร D ก็จะอยู่ริมสุดเลยนะเขาก็จะเรียงกันเลยนี่มีห้องน้ำระหว่างตึกด้วย ก็จะมีเป็นแบบ เรียงกันเป็น A B C D อาคารสุดท้ายอาคาร D นี่ อาคาร D อ๋อ เนี่ย อาคาร D แต่รู้สึกว่าจะอยู่ด้านนอกนะที่เขาจะมีป้ายบอกเดี๋ยวเราพาไปเดินดูไปอ่านป้ายตรงด้านข้างแล้วกันนะ นี่นะครับทุกคนเขาจะมีอาคารบอกในอาคาร A ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะไปชุมตาบงบ้านสลกบาทขานุวรักษ์สบุรี เอ่อก้าวเลี้ยวนครสวรรค์บรรพตพิสัยลาดยาวโพทะเลตาคลี เอ่อทับคล้อท่าตะโกชุมแสง แล้วก็ชุมแสงบางมุนนาคตากฟ้าบ้านดงขุยไผ่สาลีหนองบัว นครราชสีมาปักธงชัยดาปากช่องด่านขุนทดบำเหน็จณรงค์สีคิ้วโชคชัยหนองบุญมากองครักษ์แล้วก็ปักธงชัยนะครับ อันนี้ของอาคาร A นะ สำหรับอาคาร B อาคาร B ก็จะมีเป็นสายเอเชียสายพหลโยธินสายคลองนะครับก็จะมีเอ่อ สวรรคบุรีชัยนาทบ้านเบิกลพบุรีพระพุทธบาทนะครับมหาราชลพบุรีลพบุรีท่าหลวงชัยบาดาลลำนาลายวังม่วงวิเชียรบุรีวัดสิงห์แก่งคอยมวกเหล็กมวกเหล็กนครนายกบ้านนาองครักษ์ เอ่อสวนอุตสาหกรรมรจนะพระนครศรีอยุธยาท่าเรือสระบุรีทางแยกเข้าอำเภอบางปะหัน อินบุรีเนินขามหันคาบ้านหมี่บ้านหมี่หนองม่วง อ่างทองสุพรรณบุรีอ่างทองท่าช้างผักไห่เขื่อนขุนด่านปราการชนน้ำตกนางรองโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเขาชะโงก อุทัยธานีสิงห์บุรีอ่างทอง อ่าอาคารสี่นะครับอาคาร C ก็จะมีเป็นภาคตะวันออกนะครับก็จะมีนิคมพัฒนาปลวกแดงแยกมาบข่าระยองสยามอีสเทิร์น เอ่อมีสัตหีบศรีราชาบูรพาวิถีเมืองพัทยาบูรพาวิถีชลบุรีบูรพาวิถีมหาวิทยาลัยบูรพานะครับบ้านบึงพนัสนิคมกองบัญชาช่วยรบที่หนึ่งพนมสารคามอรัญญประเทศมอเตอร์เวย์บ้านเพ บ้านแหลมแม่พิมพ์องครักษ์ปราจีนปราจีนบุรีประจันตคามองครักษ์กบินบุรีองครักษ์ตลาดโรงเกลือองครักษ์อรัญญประเทศนิคมอุตสาหกรรมบ่อวิน เอ่อมี แล้วก็มีพัทยาศรีราชาพัทยาสวนอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์มาบตาพุดนะครับแล้วก็จะมีเป็นบ้านฉางระยองนะครับสอยดาวจันทบุรีแกลงจันทบุรีตราดอ่าวอุดมแหลมฉบังบางคล้า บ้านคลองรังฉะเชิงเทราบ้านมาบตาพุดระยองชลบุรีปราจีนระยองนะครับ สำหรับตึกสุดท้ายก็จะเป็นตึกภาคใต้นะทุกคนตึกภาคใต้นี่ก็จะมีพุทธมณฑลราชบุรีนะครับ เอ่อมีพุทธมณฑลกาญจนบุรีลาดย่านะครับพุทธมณฑลบ้านโป่งโรงเรียน การบินกำแพงแสนนะครับมเกษตรชะอำสมุทรสงครามบางบัวทองสุพรรณบุรีบางบัวทองอู่ทองบางบัวทองท่าช้างปากท่อเพชรบุรีหัวหินกุยบุรีประจวบคีรีขันธ์ปราณบุรีมศิลปากรชะอำนะครับลาวขวัญดำเนินสะดวกจอมบึงหนองปลือกาญจนบุรีและก็นครปฐมนะครับอันนี้ก็จะเป็นทั้งสี่ตึกนะครับที่จะเดินทางทั้งหมดนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับก็ประมาณนี้นะเป็นบรรยากาศให้ดูคร่าวๆนะครับทุกคนถ้าใครแบบว่าเดินทางด้วยรถตู้นะก็สามารถที่จะมาตรงบริเวณด้านนี้ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของเอ่อคิวรถตู้นะเนี่ยฝั่งด้านนู้น นี่ขั้นเอ่อใครมารถ สองรถเมล์อะไรต่างๆเนี่ยรถเมล์เขาจะเข้าไปจอดด้านหน้านี้นะครับพอลงรถปุ๊บเดินข้ามสะพานมาด้านนี้ได้เลยนะครับหรือว่าถ้าใครมาจากต่างจังหวัดนะครับเนี่ยก็จะอยู่ด้านนู้นแล้วก็เดินข้ามสะพานลอยเข้ามาแล้วก็เดินมาฝั่งด้านนี้ได้เลยนะครับก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนกันเขาจะเขียนด้านหน้าเลยเป็นรถโดยสารขนาดเล็ก จตุจักรนะครับ เอ ประมาณนี้นะแต่ว่า ป้ายป้ายเขาไม่ค่อย มีเท่าไหร่นะส่วนมากคือแต่ก่อนอะป้ายมันจะอยู่ด้านหน้านะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาจะ เหมือนแบบ เขียน A B C D อะไรแบบนี้เขาไม่ได้บอกว่าแต่ละ ตึกไปที่ไหนบ้างนะครับเราต้องไปอ่านด้านข้างที่ไปอ่านเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ส่วนมากคนที่เดินทางบ่อยๆเขาก็จะรู้นะว่าแบบต้องไปอาคารอะไรอะไรเงี้ย ประมาณนี้นะทุกคน หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันในคลิปหน้านะครับ